FS 200 เนี่ยเวลาคนซื้อจะคิดหนักนะครับ มีกำลังไฟต่างกัน 20 วัตต์ บางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ยเอา 150 ดีกว่า ส่วน Production House ใหญ่ๆเนี่ยก็ไป FS 300 ดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้อย่างที่เห็นตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือไฟในซีรีส์ของ FS นะครับ ทั้ง 3 ตัวที่ได้ออกมาเนี่ย วันนี้ผมได้มาครบแล้ว แล้วก็ได้จับมารวมกันอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็ได้แก่ Nanlite FS 150 นะครับ Nanlite FS 200 แล้วก็ Nanlite FS 300 นะครับ ตัวนี้ผมได้จับมาอยู่ 3 ตัวเพื่อทำอะไร แน่นอนครับว่ามีคนกำลังสงสัยว่างานของตัวเองเนี่ยเหมาะกับไฟซีรีส์ FS ในระดับไหนนะครับ ระดับ 150 200 หรือว่า 300 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาสเปคทั้ง 3 ตัวนี้มาวัดกันเลยนะครับ เปรียบเทียบกันเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยสเปคมันห่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ไฟแต่ละระดับนะครับ มันเหมาะกับใครที่สุดนะครับ ก็วันนี้รู้แน่นอนใน Nanlite Series FS นะครับ แน่นอนครับว่าเรื่องขนาดและรูปทรงของทั้ง 3 ตัว Nanlite FS 150 200 แล้วก็ 300 นะครับ ความใหญ่แล้วก็ความยาวของเขาเนี่ยไม่ได้หนีออกจากกันมากนะครับ ก็จะมีเรื่องน้ำหนักที่แตกต่างกันถ้าเกิดเราดูรูปลักษณะภายนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็น FS 150 เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น FS 200 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น FS 300 ถ้าเกิดเทียบขนาดของเขาแล้วก็ความยาวความอ้วนของเขาเนี่ยไม่หนีต่างจากกันเลยครับ เรื่องการขนย้ายเนี่ยไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับ สามารถที่จะนำออกไปใช้งานนอกสถานที่หรือว่าในสถานที่ในโฮมสตูดิโอของตัวเองเนี่ยก็ได้ทั้ง 3 ตัวเลยครับ ดูเรื่องของราคาก่อนดีกว่านะครับ ราคาของ 3 ตัวนี้ Nanlite FS 150 นะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ เหมาะกับระดับเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่คิดว่าอยากจะมีโฮมสตูดิโอเป็นของตัวเอง หรือว่าใครที่เริ่มอยากจะถ่าย product สินค้าอะไรแบบนี้ที่อยู่ในสตูดิโอหรือว่าในบ้านของตัวเองนะครับ แบบระดับเริ่มต้น ตัวนี้ถือว่าเป็นชุดไฟที่เหมาะมากๆนะครับ ตัวนี้ FS 200 นะครับ ราคาอยู่ที่ 9,790 บาทครับ อันนี้ก็ราคาจะแพงขึ้นมากว่านิดนึง เพราะว่าเราจะได้กำลังไฟเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 20 วัตต์ ส่วน FS 300 นะครับ เป็นรุ่นพี่ใหญ่ที่สุดในตระกูลซีรีส์ของ FS ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 12,500 บาท ตัวนี้เหมาะกับ Production House แล้วก็งานใหญ่ๆนะครับ ที่ออกไปถ่ายนอกสถานที่อย่าง outdoor อะไรอย่างนี้นะครับ ตัว FS 300 เนี่ยเหมาะมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างผมเนี่ยเป็น home studio ที่เอาไว้รีวิวของหรือว่าถ่าย product ถ่ายสินค้า หรือว่าไลฟ์ใน home studio ของตัวเองนะครับ ไม่ใช่เป็น Production House เป็นแบบระดับเริ่มต้นก็ได้ หรือว่ามือใหม่ที่กำลังมองหาไฟสปอตไลท์หรือว่าไฟสตูดิโอนะครับ ผมแนะนำเป็น 150 FS 150 ราคาถูก แล้วก็กำลังไฟเนี่ยพอสมควรนะครับ 180 วัตต์นะ ส่วน FS 200 เนี่ยก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้ก็คือระดับเริ่มต้นนะครับ แต่ราคาแพงกว่า 150 FS 200 เนี่ยเวลาคนซื้อจะคิดหนักนะครับ มีกำลังไฟต่างกัน 20 วัตต์ บางคนเขาก็คิดว่าเฮ้ยเอา 150 ดีกว่า ส่วน Production House ใหญ่ๆเนี่ยก็ไป FS 300 ดีกว่า FS 200 เนี่ยจะออกมาครึ่งๆกลางๆนะครับ จะอยู่ระดับกลางๆ มันก็เลย ค่อนข้างที่จะ หาที่ลงยากนิดนึงนะครับ เรามาดูเรื่องกำลังไฟของทั้ง 3 ตัวนี้ก่อนนะครับกำลังไฟของทั้ง 3 ตัวนี้เริ่มจากตัว FS 150 ตัว FS 150 ตัวนี้ เขาบอกว่าเป็น FS 150 แต่ว่าเราจะดูตามชื่อของเขาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ให้กำลังไฟมาถึง 180 วัตต์นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ไม่ใช่ 150 วัตต์นะครับ ซึ่ง 180 วัตต์เนี่ยโหกำลังไฟเหลือๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าถ่ายเป็น home studio review หรือว่าไลฟ์ในบ้านของเราอย่างเงี้ย ตัว 150 แนะนำเลยครับ ส่วนตัว 200 กำลังไฟของเขาอยู่ที่ 200 วัตต์ตรงตัวเลยนะครับ มันเลยหนีห่างจากตัว FS 150 นิดเดียวเอง ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องกำลังไฟไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเลขของซีรีส์ของเขานะครับกำลังไฟจริงของเขาเนี่ยหนีห่างจากตัว FS 150 แค่ 20 วัตต์ คนก็เลยลังเลนะครับ พอกระโดดเป็น FS 300 นะครับ ตัวนี้กำลังไฟที่เขาให้มาเกินตัวเลขที่เขาบอกอยู่ในซีรีส์ก็คือ FS 300 ไม่ใช่ 300 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น 330 วัตต์นะครับ เหมาะมากกับงาน Production House หรือว่างานถ่าย Outdoor ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็คือกำลังไฟของทั้ง 3 ตัวนะครับ ส่วนเรื่องค่าอุณหภูมิของแสงที่เขาให้มานะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ให้ค่าอุณหภูมิแสง LED มาแบบ Daylight นะครับ ก็คือ 5,600 เคลวินทั้ง 150 200 หรือว่า 300 นะครับ ส่วนเรื่องค่าความตรงสี CRI แล้วก็ TLCI นะครับ ก็ให้มาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ CRI เนี่ยก็คือ 96 นะครับ ส่วน TLCI ค่าเฉลี่ยสีก็คือ 98 นะครับ นี่ให้มาทั้ง 150 200 แล้วก็ 300 เนี่ยเท่ากันเลย ความแม่นยำของแสงและสีที่ออกมาเวลาส่งผ่านกระทบโดนวัตถุไม่ว่าจะเป็นผิวหรือว่าสีต่างๆบน product ของเรานะครับ มันจะช่วยทำให้งานสีผิวหรือว่างาน product ของเราเนี่ยสีตรงเป๊ะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ไฟที่คุณภาพไม่ดีไป ไปส่องโดนสีผิวหรือว่าส่องโดน product ของเราอย่างเงี้ยแล้วสีเพี้ยนนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อไฟสตูดิโอหรือว่าไฟสปอตไลท์ที่มาใช้กับงาน product ที่เรารับงานมานะครับ ก็จำเป็นมากที่เราจะต้องมาดูค่า CRI แล้วก็ค่า TLCI นะครับ ส่วนเรื่องความสว่างสูงสุดทั้ง 3 ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ เริ่มจากตัว Nanlite FS 150 ก่อนเลย ตัวนี้ให้ค่าความสว่างสูงสุดที่ระยะ 1 เมตรนะครับ ก็คือ 26,380 ลักนะครับ ส่วนตัว FS 200 เนี่ยก็คือระยะ 1 เมตรเหมือนกันนะครับ 29,380 ลัก อันนี้คือความสว่างสูงสุดที่เขาทำได้ในระยะ 1 เมตรนะครับ ถ้าเกิดสังเกตตัวเลขดีๆนะครับ ระหว่างตัว FS 150 กับตัว FS 200 เนี่ย มันหนีห่างจากกันแค่นิดเดียวเองนะครับ แต่พอกระโดดไปเป็นตัว FS 300 นะครับ ตัวเลขของเขาความสว่างสูงสุดที่ระยะ 1 เมตร ก็คือ 11,040 ลักนะครับ อันนี้ก็หนีห่างจากทั้งตัว FS 150 แล้วก็หนีห่างจากทั้งตัว FS 200 นะครับ เพราะฉะนั้น FS 150 กับ FS 300 เนี่ย คนจะตัดสินใจซื้อง่ายมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานเล็ก production เล็กก็เป็น FS 150 หรือว่า FS 200 แต่ถ้าเกิดเป็น production ใหญ่ ๆ เลยก็เป็น FS 300 ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดสินใจไม่ยากเลย แต่ตัว 200 เนี่ยมันอยู่กลางๆนะครับ เพราะว่าราคามัน 9,000 กว่า แต่ตัวนี้ 6,000 กว่านะครับ 6,990 บาท คนก็เลยนิยมที่จะซื้อตัวนี้ไปทำ home studio หรือว่าถ่าย product สินค้าเล็กๆนะครับ ก็เลือกเป็นตัว 150 เป็น ส่วนทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ เขาได้อัด Special Effect เนี่ยมาให้ถึง 11 แบบ การไม่ว่าจะเป็นดิสโก้ปาปารัสซี่ ฟ้าผ่าฟ้าร้องไฟเสียอะไรอย่างเงี้ยเขามีมาให้เหมือนกันทั้ง 3 ตัว 150 200 แล้วก็ 300 นะครับ อยู่ที่ 11 แบบครับ เรามาพูดถึงเรื่องน้ำหนักกันบ้างดีกว่านะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ถ้าเกิดดูด้วยสายตานะครับ แน่นอนครับว่ามันหนีห่างจากกันไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องน้ำหนักตัว FS 150 นะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 2.3 กิโลกรัมอ่ะก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะยาวนะ ถ้าเกิดเรามาเทียบกับตัว FS 200 นะครับ เห็นไหมว่าตัวเขาจะบางแล้วก็ยาวกว่า FS 200 เนี่ยจะอ้วนแล้วก็สั้นนะครับ แต่พอไปเป็น FS 300 อันนี้ทั้งอ้วนทั้งยาวเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ FS 150 ก็คือ 2.3 กิโลกรัม ส่วน FS 200 ครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 2.48 กิโลกรัม เห็นไหมว่าตัว FS 200 แล้วก็ FS 150 เนี่ย น้ำหนักเนี่ยเกือบเท่ากันเลยครับ ห่างกันนิดเดียวเองครับ พอโดดไปเป็นตัว FS 300 นะครับ ตัวนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 3 กิโลกรัม 3 กิโลกรัมเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะครับ กับไฟที่มีกำลังวัตต์ขนาดนี้นะ เรื่องระบบระบายความร้อนของทั้ง 3 ตัวนี้ครับ แน่นอนครับว่าถ้าใครลังเลอยู่ว่าไอไฟตระกูลซีรีส์ของ FS เนี่ยมันจะทำงานได้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับ บอกเลยว่าทั้ง 3 ตัวนี้สามารถอัดทำงานได้แบบยาวๆเลยนะครับ หลายๆชั่วโมงเลย เพราะว่าเขามีระบบระบายความร้อนมาเหมือนกันทั้ง 3 ตัวเลย มี heat sink แล้วก็พัดลมระบายอากาศนะครับ หลักการทำงานของทั้ง 3 ตัวนี้ในเรื่องระบายความร้อนนะครับ ก็คือตัวไฟเนี่ยจะมี heat sink อยู่ด้านบนนะครับ เอาไว้เก็บความร้อน ส่วนตัวพัดลมจะอยู่ด้านล่างนะครับ เอาไว้ดูดอากาศเย็นเป่าผ่านตัว heat sink เพื่อระบายความร้อนออกไปนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ตัว FS 150 ตัว FS 200 นะครับอ่ะถ้าเกิดเราเทียบพัดลมกันเนี่ยตัว FS 150 เนี่ยจะมีพัดลมที่เล็กที่สุดนะครับ เพราะว่าดวงไฟของเขาเล็ก แล้วก็ความร้อนของเขาจะไม่เยอะมากเท่ากับตัวกำลังไฟวัตต์เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันดีๆนะครับ ตัว FS 200 กับ FS 300 พัดลมของเขาเนี่ยคือเท่ากันเลย แต่ว่าตัว FS 300 จะมีตัว Heat Sink ที่ใหญ่กว่านะครับ ตัว Heat Sink ที่อยู่ด้านบนเนี่ยเอาไว้เก็บความร้อนตัว 300 เนี่ยจะใหญ่กว่าตัว 200 นะครับ ตัว 200 เนี่ยจะกว้างกว่าตัว Heat Sink ของตัว 150 เพราะฉะนั้น เขาได้จัดทำตัวพัดลมระบายความร้อนแล้วก็ตัว heat sink มาแล้วนะครับ ให้เหมาะกับกำลังไฟที่มีมาให้นะครับ ตัว 300 นี่ก็คือใหญ่ทั้งพัดลมใหญ่ทั้ง heat sink เลยนะครับ ตัว 200 เนี่ยก็คือพัดลมใหญ่แล้วก็ heat sink เนี่ยระดับกลางๆ ส่วนตัวนี้เป็นพัดลมเล็กแล้วก็ตัว heat sink เล็กนะครับ ก็ให้เหมาะทำมาให้เหมาะกับการใช้งานในเรื่องของกำลังไฟนะครับ ยิ่งกำลังไฟเยอะมากเท่าไหร่ ตัวไฟก็ร้อนมากเท่านั้น เรื่องระบบระบายความร้อนเนี่ยก็จำเป็นมากๆนะครับ ถ้าเกิด ไฟแรงแต่ว่าเรื่องระบบกำจัดความร้อนไม่ดีนะครับ ไฟของเราก็จะมีอายุการใช้งานที่น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้ครับเลือกใช้ได้เลยขึ้นอยู่กับงานนะครับ อัดได้เต็มที่เลยครับ มีทั้งพัดลมระบายความร้อนแล้วก็ heat sink ที่กำจัดความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็นไฟที่ให้กำลังไฟสูงแถมราคาประหยัดนะครับ อันนี้ก็คือทั้ง 3 ตัวของตระกูลซีรีส์ FS 150 200 แล้วก็ 300 นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจซื้อได้นะครับ ว่าจะเป็น 150 200 หรือว่า 300 ดีนะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมี gadget ตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวหรือว่ามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ